โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile กันอีกแล้วนะครับผม และวันนี้เราอยู่กับ ดิว D R T S นะครับผม ก็วันนี้เราอยู่ในการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม เวอร์ชัน สามจุดเจ็ดจุดสี่ นะครับผม แล้วก็ตัวที่น้องๆบ่นหรือรอคอยกันเนี่ย ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีตัวละครใหม่มานะครับผมใน สอง ฝั่งเลยนะ ทั้ง Killer และก็ Survivor นะครับผม ก็การอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดนี้ ที่มีแบบ feature มาก็แค่แบบตัวละครใหม่นะครับผมในฝั่ง Sur กับ Killer แล้วก็ชุดคอลเลกชันใหม่ๆนะครับผม แล้วก็แก้ bug นะครับผม ก็อันนี้ไม่รู้ว่าจะแก้หรือจะเพิ่มนะครับผมก็ลองไปดูกันเอาเองนะครับผมว่ามันแก้หรือมันเพิ่มนะ โอเค ตัวละครที่มาใหม่นะครับผมเห็นขอกันมาเยอะมากเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมาสักทีว่าไอตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็มันมาแล้วครับผมเนาะก็ซื้อกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้เติมเกมนะครับผม ก็ เอ่อผมก็ไม่ได้เติมเกมนั่นแหละผมสายฟรีเหมือนกัน ก็เก็บตังค์กันนะครับผมเพราะว่ามันใช้เซลล์ออร่าซื้อนะจ๊ะห้าร้อยเลยนะครับผม สำหรับตัวละครนี้โอนินะครับผมโอนิเฉยๆนะถ้าเป็นโอนิกิริจะกลายเป็น บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะครับผมเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู perk ของมันกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ โอนิเท่นะดูดิ ตัวอ้วนมากเลย นอนอ้วน โอเค ตัวนี้นะครับผมเดิน สี่จุดหก นะครับผม มีความสูงอยู่พอสมควรนะครับ ความสามารถเขานะครับผมโทสะแห่งยามาโอกะนะครับผมเนาะ ความปรารถนาที่จะทำลายล้างสายเลือดผู้อ่อนแอ กว่า ถือกำเนิดเป็นพลังขึ้นมา โทสะแห่งยามาโอกะดูดพลังจากลูกแก้วโลหิตที่ศัตรูผู้ได้รับบาดเจ็บทิ้งเอาไว้กดปุ่มพลังค้างไว้เพื่อดูดพลังจากลูกแก้วโลหิต ตามจุดต่างๆ จน อะไรวะเนี่ย ภาษาไทยอะไรครับเนี่ย จนพลังเต็มแล้วกันผมอ่านข้ามจนแกดแกดน่าจะแกดวะเออไม่ได้ผิดผมมาผิด <laughs> จนแก่พลังเต็ม เมื่อเกตไม่แกดแล้วผมเกตโอ้ย <laughs> เมื่อเกตพลังเต็มแล้วให้กดปุ่มเปิดใช้งานความสามารถค้างไว้เพื่อเริ่มโลหิตพิโรธ โลหิตพิโรธในขณะที่โลหิตพิโรธทำงานอยู่โอนี้จะมีความรุนแรงถึงตายและสามารถใช้ความสามารถเพิ่มเติมได้คืออสูรพุ่งถลันและ อสูรจู่โจม ความสามารถพิเศษอสูร พุ่งถลัน กดปุ่มค้างไว้ในขณะที่โลหิตพิโรธทำงานอยู่เพื่อใช้งาน อสูร เอ่ออสูรพุ่งถลันความสามารถนี้ทำให้โอนี้สามารถเคลื่อนที่ไปในไปในระยะทางไกลได้ด้วยความเร็วสูง ความสามารถพิเศษอสูรจู่โจม กดปุ่มโจมตีค้างไว้ขณะที่โลหิตพิโรธทำงานอยู่ เพื่อใช้งานอสูรจู่โจมไปยังทิศทางที่หันหน้า เข้าหา อสูรจู่โจมมีระยะพุ่งโจมตีที่ไกลเป็นพิเศษ และการโจมตีที่สำเร็จนั้นจะทำให้ผู้รอดชีวิตที่แข็งแรงดีอยู่ตกอยู่ในสภาวะใกล้ตายโดยทันที อันนี้ก็เป็น skill คร่าวๆของโอนินะครับผม เดี๋ยวเรามาดู perk ของเขากันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง perk แรกนะครับผม กลยุทธ์ซันชิน คุณจะมองเห็นออร่าของแท่นไม้กำแพงที่ทำลายได้และตำแหน่งสิ่งกีดขวางที่อยู่ภายในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร เมื่อผู้รอดชีวิตได้รับความเสียหาย กลยุทธ์นี้หยุดทำงานไปเป็นเวลา สี่สิบ วินาทีนะครับผม ต่อไปนะครับผม perk ที่สองนะ โลหิตกังวาน เมื่อผู้รอดชีวิตแขวนบนตะขอ เมื่อจับผู้แรกเดี๋ยวเอาลิ้นพันอีกแล้ว <laughs> ลิ้นพันบ่อยเกิน เมื่อจับผู้รอดชีวิตแขวนบนตะขอ ผู้รอดชีวิตที่เหลือ ซึ่งจะได้รับบาดเจ็บติดสถานะเอฟเฟกต์เลือดท่วมจนกว่าจะได้รับ อะไรลิ้นพันอีกแล้ว จนกว่าจะได้รับการรักษาและยังติดเอฟเฟกต์สถานะหมดกำลังอีกเป็นเวลา สี่สิบห้า วิอู้ perk ดีนะ โลหิตกังวานจะมี cooldown แปดสิบ วินาทีนะครับ ส่วน perk ที่สามนะครับผม เทวทัน ทุกครั้งที่ผู้รอดชีวิตรายใหม่กลายเป็นเป้าหมาย ผู้รอดชีวิตดังกล่าวจะติดเอฟเฟกต์สถานะไม่รู้ตัวเป็นเวลา สี่สิบ วิ และเผยให้คุณเห็นออร่าเป็นเวลา สี่ วินะครับผม perk นี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ perk แล้วก็ skill คร่าวๆของตัวละครใหม่ที่เข้ามาใน Dead by Daylight Mobile ในเวอร์ชัน สามจุดเจ็ดจุดสี่ นะครับผมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในฝั่ง sur กันบ้างนะครับผมว่า ตัวอะไรเอ่ยมาใหม่ น้องๆคงจะรู้แล้วล่ะว่าตัวอะไรเนาะเพราะว่าถ้าใครเคยเล่นบน พี ซี มาก่อนก็จะรู้นะครับผมเนาะ โอเค ตัวละครที่มาใหม่นะครับผม คิมุระยูอินะครับผมเป็น survivor ตัวใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันดีกว่านะครับผมของตัวนี้ความสามารถของ perk นะครับผมเนาะ perk แรกนะครับผมเนาะ เบรกนำโชค เบรกนำโชคจะเริ่มทำงานทุกครั้งที่คุณได้รับบาดเจ็บ คุณจะไม่ทิ้งรอยเลือดเอาไว้เป็นเวลารวม หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับผม เบรกนำโชคจะปิดใช้งานไปอย่างถาวรตลอดทั้งเกมเมื่อเวลารวมดังกล่าวหมดลงนะครับผม perk ที่สองนะครับผม ทุกวิถีทาง กดปุ่มเปิดใช้งานความสามารถค้างไว้เป็นเวลา สี่ วิขณะยืนอยู่ข้างแท่นไม้ที่ล้มอยู่ เพื่อ reset ให้กลับไปวางตั้งได้อีกครั้ง ถ้าพูดง่ายๆก็ perk ล้มไม้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ perk ยกไม้นะครับผมก็สำหรับสายปีไม้นะครับผมเอาไปยับยับเอาไปหนึ่งพันอย่างเงี้ยเออก็ ถ้าฆาตกรยังไม่ได้กระทืบ ก็ยกไปซะเออเอาไว้เล่นต่อนะครับผมเนาะ ก็อย่าใช้ไม้เปลืองกันแล้วกันเนาะเออเหลือให้เพื่อนเล่นบ้างนะครับผม ไม่ใช่เอาไปหนึ่งพันอย่างงี้ไม่ได้นะเออ ก็เดี๋ยวเราไปดู perk ยกล้อกันต่อนะครับผมเนาะ perk ที่สามนะครับผม ฝ่าขวากหนามนะครับผมของ คิมุระยูอินะครับผมเนาะ คุณจะได้รับเอฟเฟกต์สถานะเร่งรีบเมื่ออยู่ภายในระยะหกเมตรจากผู้รอดชีวิตที่ถูกจับตัวไป ทำให้มีความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และความเร็วของการดิ้นของผู้รอดชีวิตที่ถูกจับ ตัวจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะ มีเขามีวงเล็บข้างล่างด้วยนะครับผมว่าเร็วช้า เอ้ยไม่ใช่เร็วเข้าเราต้องฝ่ามันไปให้ได้นะครับผม ก็นี้ก็จะเป็น perk ของ คิมุระยูอินะครับผมต่อไปเป็นข้อมูลของเธอก็น้องๆก็สามารถไปอ่านกันเองได้นะครับผมเพราะมันยาวมากเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูชุดของตัวละครใหม่นะครับผมคิมุระยูอิกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับผมเนาะนี่โอ้โห หัวชมพู ใส่เข้าไปนี่เหมือนเฟิงหมินหัวม่วงอ่ะ <laughs> โดนแน่ผมบอกเลย อันนี้ก็หัวม่วงเหมือนกันนะครับผมเนาะ อ่านี่ใช้ยาสีลุงซื้อได้นะครับผม skin นี้นะ skin นี้ก็ ยาสีลุงได้เหมือนกันอันนี้ก็ยาสีลุงเหมือนกันนะครับผม อันนี้ด้วยนะครับเนาะ ก็ต่อไปเราไปดูของชุดของโอนิกันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ ชุดของโอนิ เฮ้ยมีชุดสีม่วงด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้โหเว้ยโหดเอาเรื่องนะเนี่ย คือตัวมันโหดอยู่แล้วหน้ามันก็โหดน่ากลัวอยู่แล้วเสียงคำรามมันอ่ะก็น่ากลัวมาก เหมือนมันรู้ว่าผมพูดว่าเสียงคำรามมันก็เลยคำรามเนี่ย ตาแดงมาเลยด้วยดิ โอ้โห เอาไม้ทุบเอากระบองทุบ อันนี้ชุดเอ่อสีม่วงนะครับผมใครที่สายฟรีก็ยังซื้อไม่ได้นะครับผมเพราะว่าต้องเอ่อเก็บเซลออร่านะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดที่สามารถเอ่อใครๆก็สามารถซื้อได้นะครับผมเพราะว่าใช้ยาสีลุงซื้อได้นะครับผมเนาะ ต่อไปก็เป็นชุดนี้นะครับผมเนาะ หน้าเขียวมาเลยนะครับผมเนาะ อันนี้หน้าน้ำเงินนะครับผมเนาะแล้วแต่คนชอบแล้วกันหน้าน้ำเงินหน้าเหลืองหน้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยหน้าม่วงก็มีนะครับผมเนาะอันนี้หน้าเหลืองใช่ไหมเออน่าจะเหลืองๆหน่อยแหละ อันนี้ก็ skin โหดเลยนะครับผม แต่ผมว่า skin skin ธรรมดาสวยสุดละ skin ที่ไม่ได้ซื้อ skin อะ skin ฟรีอะ เนี่ย ผมว่า skin นี้เท่นะ มีใครคิดเหมือนกันปะถ้าใครคิดเหมือนผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตลิ้นพันอีกอะช่องผมมันโอ้โหลิ้นพันบ่อยทุกคลิปเลย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ดาบก็ประมาณนี้อาวุธของเขานะครับผมเนาะ อันนี้ก็เห็นหน้าชัดๆเลยนะครับผมหน้าเหลืองหน้าเขียวหน้าม่วงนะครับผมแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกหน้าน้ำเงินเออประมาณนั้น แต่สำหรับแต่แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าจะซื้อโอนี้นะซื้อแน่แต่ว่าจะไม่ซื้อ skin เพราะว่าผมชอบ skin นี้ประมาณนั้น skin ต้นตำรับมันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเป็นการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดก็มาอัปเดตให้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ที่ผมสังเกตนะ ภาพพื้นหลังมันอะเหมือนมันมืดๆขึ้นนะครับผมมันจะต่างจากเดิมหน่อยอะ เหมือนเขาปรับความคมชัดขึ้นมั้งเอออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนเอ่อการควบคุมนะครับผมเนี่ยมีคนถามกันมาเยอะมากว่าผมปรับเวลาเล่น The Nurse อะไรเท่าไหร่หันหน้าจอยังไง ก็ผมไม่เปิด Aim Assist นะครับผมเวลาเล่น The Nurse แล้วก็ความไวกล้องฆาตกรไปสิบห้าความไวกล้องเซอร์ห้าสิบห้านะครับผมเนาะ ส่วนภาษาไม่ใช่ภาษาส่วนกราฟิกนะครับผมก็ยังมี สามสิบ เอฟ พี เอส เช่นเคยนะครับผม ก็ หกสิบ เอฟ พี เอส จากเอ่อเครื่อง iPhone เจ็ด Plus ของผมเนี่ย ได้หายไปแล้วนะครับผมเพราะเขาปรับให้หายไปเลยเนาะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ก็สำหรับใครที่ถามว่าผมใช้อะไรเนาะโทรศัพท์อะไรเล่นก็ iPhone เจ็ด Plus นะครับผมอย่างที่พูดไปเนาะ ที่เหลือก็ปกติทั่วไปนะครับผมเนาะ ก็ใครเจอโอนิกันแล้วบ้าง เจอคนเล่นโหดๆไหมหรืออะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ